เดี๋ยวดูก่อน เสื้อขาวๆนี่มองหน้าผมอ้าวเสื้อดำละอ่าตัดหน้าก่อนนะครับอ่าเสื้อดำมาเอาเอาเสื้อดำก่อน เสื้อขาวเดินมาเมื่อกี้จะขึ้นรถผม
ไปตลาดเสนาค่ะ
ครับครับ ตลาดเสนาวังหินเหรอครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เสนาวังหิน กลับสวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอนเช้านะครับเจ็ดโมงนะครับ <laughs> จอดอยู่วัดเสมียนนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับเจ็ดโมงนี่หากินแต่แถวเส้นวิภาเงี้ยขาออกนะครับ ขาเข้าดูแล้วรถก็ไม่ค่อยติดนะครับ วันนี้น่าจะ สายนะครับ ผมก็เลยว่าวันนี้น่าจะขับรถฟรีแล้วแหละนะครับ และก็ จะพาท่านไปดูร้านโช้คแต่ถ้าท่านเคยดูคลิปก่อนก่อน อช่วงปลาย ปีหกสี่นะครับ ผมเคยเอาโช้คไปเปลี่ยนอยู่ร้านนี้นะครับ โช้คหน้านะครับ แต่วันนี้ ผมจะเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ โช้คหลัง เพราะว่ามันเป็นที่โช้คหลังแล้วแหละ เพราะว่าท้ายมันปัดนะครับ เอ่อเดี๋ยวพาท่านไปดูแล้วก็ ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือพูดตรงๆร้านนี้ผมไม่มีโฆษณาอะไรกับให้เขานะครับ เพราะว่าที่ผมพูดให้ฟัง เพราะว่า ร้านโช้คร้านนี้ตั้งแต่ผมขับแท็กซี่มา ยี่สิบ ปีเนี่ย ตั้งแต่เคยมีแท็กซี่ด้วย ผมก็เคยเปลี่ยนโช้คร้านเนี่ยตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับ เขาก็อยู่เหมือนเดิมนะครับร้านเนี่ย แล้วก็อูเฮียหมานเฮียมานพเฮียเท่าแก่ประชาเขาเขาก็เป็นลูกค้าที่ร้านนี้ประจำนะครับ ผมก็เลยอยาก รีวิวและก็ เผื่อท่านๆที่ยังอยากจะ ขับ ไอหาที่เปลี่ยนโช้คนะครับ หาที่เปลี่ยนโช้ค ราคาถูกสภาพดีมีรับประกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ <coughs> ก็เลยอยากแนะนำท่านๆนะครับ ท่านที่ยังอยากเปลี่ยนโช้คนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะรถแท็กซี่นะครับ รถบ้านก็มีนะครับ รถรถบ้านเขาก็เปลี่ยนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนที่ไหนนะครับ เดี๋ยวให้ผมให้ผมได้ค่าแก๊สค่าโช้คค่ากับข้าวก่อนนะครับ น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ จะพาท่านเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนโช้คนะครับ เพราะว่า เวลาเราขับเนี่ยโช้คเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ หนึ่งแหละมันจะกินยางของเราเพราะว่า ถ้าวิ่งตรงไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้ามันถ้ามันตกหลุมแล้วเนี่ย เหมือนมันจะกระเด้งไม่เท่ากัน พอกระเด้งไม่เท่ากัน มันก็จะกดนะครับ กดกดหน้ายางนะครับ กดหน้ายางลงพอกดหน้ายางลงเนี่ยมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ ไม่ว่ามันจะกินนอกหรือกินในนะครับ ฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจะดีกว่านะครับ เพราะว่า แล้วเวลามันลงรถอย่างเงี้ยผู้โดยสารนั่งยิ้มก็ปึ๊ดไปเลย <laughs> เราก็ อ่า ทำอะไรก็ให้มันดีนะครับเพื่อผู้โดยสารเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นนะครับมันก็คล้ายๆกับน็อตล้อน็อตล้อก็เหมือนกันนะครับผมพูดให้ฟังอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมเคยเปลี่ยนน็อตล้อ ที่ว่าเป็นไปซื้อมาเป็นชุดนะครับ ผมผมถอดออกหมดนะครับ เพราะว่าเบ้าเบ้าเสียบเข้าไปในน็อตเนี่ย กับตัวประกับเข้าล้อเนี่ยมันไม่มันไม่ตรงกันนะครับที่น็อตแต่งนะ แต่ว่าน็อตของจริงมันมันจะมีแหวนรองให้ให้ด้วยนะครับฉะนั้นผมถอดทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า ผมมองความสำคัญรถก็คืออันดับแรกคือคือล้อนะครับ รถเนี่ยเครื่องอะไรเลือกแล้วแต่บนรถเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าล้อหลุดวันไหนอ่ะ นั่นคือความชิบหายมันจะมานะครับฉะนั้นผมเลยให้ความสำคัญกับน็อตผมเลยถอดทิ้งออกหมดแล้วเอาตัวเดิมมาใส่นะครับน็อตล้อแต่ก่อนเป็นน็อตแต่งนะครับน็อตสีนะครับ อ่ะเดี๋ยวสายๆนะครับ จะพาท่านไปดูร้านโช้คไปเปลี่ยนโช้คว่าราคาเท่าไหร่ รับประกันยังไงนะครับร้านนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโช้คแล้วจะเหลือเงินไหมเท่าไหร่นะครับที่จริงก็อยากเหลือด้วยแหละเพราะว่าอยากหักค่ากับข้าวค่าเช่าให้มันเหลือนะครับก็น่าจะเป็นพันกว่าสองพันนั่นแหละถ้าจะเหลือแต่วันนี้น่าจะไม่ได้เพราะว่าเพิ่งได้ตังค์แค่เช้านี้เพิ่งได้ตังค์แค่ห้าร้อยเองนะครับ ไปท่านเดี๋ยวสายๆค่อยคุยกันอีกรอบนึงเนาะ หลายท่าน เอ่ออยู่แถวนี้ที่เคยเปลี่ยนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปดูพอดีรถ รถไม่มีนะครับ สงสัยเขาพักเที่ยง <laughs> พักเที่ยงพอดีเลยนะครับเข้ามานี่ก็เที่ยงนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอช่างเขานะครับ อันนี้ก็ รอ ช่างกินข้าวนะครับช่างกินข้าวอยู่ เข้ามาแล้วแหละรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ท่านได้ดู นี่เป็นโช้คที่เขาเอามา turn นะท่านนะ ที่เปลี่ยนโช้คแล้วก็ของเราเปลี่ยนเนี่ย ตัวเนี้ยช่างเขาจะอัดเองนะครับอัดเองนะ อัดเองทำเองนะครับ แต่ที่อัดเนี่ยเขาจะอัดอยู่ข้างในนะครับที่เดินเข้าไปอัดอยู่ข้างในนะครับ เราก็เข้าไปดูไม่ได้นะครับมันเป็น ที่ส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโช้คที่ รอล้างนะครับเนี่ยเขาล้างตรงนู้นล้างล้างแล้วก็ ก็มาพ่นสีใหม่แล้วท่านอัด เดี๋ยวช่างต้องเช็คดูก่อนนะครับว่า โช้คฝั่งไหนเสียตัวไหนเสียนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ
มันแตกประมาณ
ใช่ผมก็ว่าอยู่มันไม่แตกเพราะเพราะว่ามัน
วนหมด
อ่า ก็เลยให้มาดูว่ามันสาเหตุมันจากอะไร ถ้ามันแตกนะน้ำมันมันจะออกใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่แบบดำแบบเยอะ
ก็ดูกัน มันไม่แตกนะท่านผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันสาเหตุอะไรมันไม่แตกแล้วช่างช่างเช็คให้ดูว่ามันน้ำมันมันหมดหรือว่ายังไงนะครับต้องเช็คก่อนนะครับแต่ไม่แตกแน่นอนแต่ว่าลงหลุมนะท้ายมันปัดครับ ยังไงเข้ามาแล้วก็ต้องเช็คนะครับเพราะว่าต้องเดินทางไกลด้วย ส่วนยางมันก็ไม่ค่อยกินนะ ปกตินะครับยาง ปกติ อืมนี่แหละก็งงเนี่ยทำไม มันไม่แตกทำไมมัน ลงท้ายมันตกมันตัด
นิ่ง
น้ำมันมันหมดใช่ไหม
แก๊สหมด
มันมันเป็นลักษณะน้ำมันหมดใช่ไหมแบบเนี้ย อ๋อ ก็คือน้ำมันมันหมดแต่ว่ามันขึ้นช้าอย่างเงี้ยมันตายใช่ไหมเขาเรียก เนี่ยเนี่ยนี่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 ตัวที่จะเปลี่ยนใช่ไหมครับอ๋อมันจะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้มันจะขึ้นช้าใช่ไหม
มากับรถ
อ๋อ เดี๋ยวผมรีวิวร้านให้ด้วย
อ่า
ชอโชคใช่ไหมครับ ชื่อร้านนี่ชอโชคใช่ไหม อ่า
คนรู้จักเยอะ
ที่จริงนี่ผมก็เป็นลูกค้าร้านนี้ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วนะ เนี่ยมาทำตั้งแต่แรกๆนั่นนะ แต่
ทำมาตั้งแต่พวกไอ้ท็อปพวกนี้
ใช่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 ครับใช่ช่วงช่วงไฮท็อป
ตอนแรกก็ทำพวกนั้น
อ๋อ ตั้งแต่หกร้อยแล้วเนาะมาเปลี่ยน นี่ก็ขึ้นตามเศรษฐกิจนั่นแหละแปดร้อยแปดร้อยใช่ไหมครับ แปดร้อยนะครับรับประกันสี่เดือนใช่ไหมครับ
สามเดือน
สามเดือนใช่ไหมอ่ารับประกันสามเดือนนะครับตัวหน้าน่าจะเกินแล้วแหละเพราะมาทำเดือนพฤศจิกานู่นนะ ยังไม่อันนี้เลยนะครับ ร้านชอโชคอยู่ที่อันนี้เขาเรียกแยกอตกใช่ไหมครับ
อยู่เรียกมึงหน่อย
เรื่องเมืองนนท์นะแถวอตกแล้วกันเนาะแถวอตกร้านชอโชคยังมีร้านเดียวเนี่ยท่าน
อ๋อมีหลายร้าน
แถวนี้ อะไรร้านเหรอ ที่ว่าเลยเลยนั้นไปก็มีใช่ไหมอ๋อ
ก่อนก่อนถึงกองการ
นั่นไม่อันนั้นไม่เคยไปทำ เคยมาทำแต่ร้านนี้ อ๋อเนี่ยตัวเดิมนะครับท่านอันนี้มันไปมากับรถหรือเปล่าครับเนี่ย
มากับรถ
ตัวนี้มากับรถไม่น่าละมันก็หลายปีแล้วเนาะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็เสียยางเราอีก เสียมากเสียน้อยอีก เนี่ยนะครับป้ายร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ ชอโชคนะครับ ก็แถวอตกท่านเลยอตกมาก็อยู่ซ้ายมือเลยก่อนถึงแยก ถ้าเลี้ยวขวามันจะไป โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเลี้ยวซ้ายจะไปท่าน้ำนนท์นะครับแถวอตกนะครับอตกอยู่ฝั่งโน้นถ้าเลยมาก็อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ตัวนี้พี่เขาบอกว่ารอ รอส่งให้ลูกค้านะครับ ด้านในจะเป็น ที่อัดที่อัดโชคนะครับข้างใน ที่ส่วนบุคคลของเขาเราไม่สามารถเข้าไปรีวิวให้ได้นะครับ ส่วนน้องนี่ก็ออกบินบอกทะเบียนนะครับแป๊บเดียวนะท่านนะ ก็ออกมาแล้วนะครับแป๊บเดียวเรียบร้อยนะครับ เอ่อแปดร้อยบาทนะท่านนะ turn นะครับก็ประมาณว่าเรียกว่า turn โช้คนั่นแหละท่านเดี๋ยวออกไปแล้วก็ จะบอกท่านว่ามันอยู่ช่วงไหนนะครับเพราะว่าถ้าท่านมาฝั่งทาง ทางพระรามห้าเงี้ยมัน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 จะดูยากหน่อยเพราะว่ามันต้องไปกลับรถไกลมากนะครับ ครับแต่แต่ถ้าถ้าท่านมาทางฝั่งอตกฝั่ง ฝั่งนนท์น่ะมันจะมาง่ายนะครับมันจะเลี้ยวซ้ายมาถึงตลอดแต่ถ้ามาฝั่งตรงนู้นมันต้องไปกลับรถ กลับรถไกลนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นแยกเนี่ยครับ เลี้ยวขวาพระนั่งเกล้าเลี้ยวซ้ายท่าน้ำนนท์นะครับผมลองวิ่งดูแล้วก็จะลอง จะลองเปิดไฟว่างไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าได้ผู้โดยสารก็ รับต่อเลยเมื่อเช้านะครับ ออกรถมาตีสองนะครับออกรถมาตีสองตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงแล้วก็ ผมไม่รู้ยังไงนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับ ผม ต้องไปเป็นพยาน ให้กับ รถที่เกิดอุบัติเหตุที่ทำคลิปที่รถช่วงผมเกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อจะไปเป็นพยานให้กับ คู่กรณีเขานะครับต้องไปสอนออีกนะครับ สอนอก็จะเป็นสอนอลาดตโนดนะครับนัดนัดนัดเขานัดผมไว้บ่ายสามโมงนะครับ ก็คือพูดตรงๆนะถ้าในความรู้สึกของผมถ้าได้ค่ากาแฟค่าเสียเวลานิดๆหน่อยๆก็คงดีครับแต่เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับมัน น้ำใจนะครับทีเขาทีเราแต่ไม่รู้ว่าทีเราเขาจะให้เราหรือเปล่านะครับ ตรงเนี้ย ทางซ้าย ทางซ้ายมือของผมเนี่ยครับ มันจะเป็นปั๊มก๊าซ เอ็น จี วี นะครับถ้า ปั๊ม เอ็น จี วี หน้าน้ำนนท์นะครับท่าน้ำนนท์นะ ก็ ก็ไม่ค่อยเยอะแต่ปั๊มนี้อยู่อยู่นานนะปั๊มนี้อยู่นานนะครับ ผมจะลอง ลองวิ่งดูนะครับออกมาแล้วลองวิ่งดู ที่มันที่ที่รถผมเนี่ย มันลงมันลงหลุมแล้วก็ท้ายมันสะบัด มันสาเหตุมันเกิดจากมันไม่ได้แตกนะท่านนะ ก็คือน้ำมันน้ำมันโชคมันมันแห้งมันหมดไปเองนะครับ อ่ามันหมดไปเองนะครับแล้วก็ดูเรากดลงเนี่ยมันจะไม่เด้งเลยมันจะน้ำมันมันก็คือน้ำมันมันไม่อัดมันไม่อัดปั๊มขึ้นมานะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ก็สบายใจนะครับ เนี่ยลองวิ่งออกมาแถว ท่าน้ำนนท์นะครับ วันนี้ออกมาตีสอง ลืมบอกท่าน มาตีสอง อันนี้จะบ่ายสองโมงแล้วนะครับ ผมได้เงินพันพันแปดนะครับ มันเป็นสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนหาเงินดีมาก นะครับ วิ่งรถไปแล้ว สามร้อย สามร้อยสิบกิโลนะครับ สามร้อยสิบกิโล ทางประกันภัย รถเกิดอุบัติเหตุนัดผมบ่ายสามโมงนะครับ ผมก็เลยว่าจะวิ่ง ตอกแตกตอกแตกแถวนี้นะครับแต่ถ้าเข้าบ้านไปก็ ขี้เกียจออกมาอีกอย่างเงี้ยนะครับนัดก็นัดบ่ายสามโมงเนาะ อ้าวติดวันนี้รถติดนะครับวันนี้แถวเดอะมอลล์แถว แถวเดอะมอลล์แถวเดอะมอลล์แถวทุกทุกที่อะครับวันนี้รถติดนะครับ มันเป็นวันที่หนึ่งสิ้นเดือนด้วยนะครับแล้วก็มันเป็น วันหยุดด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลย ผมว่ามันก็เลยควรออกมาใช้เงินนั่นแหละที่ผมเคยพูดว่า รัฐบาลเขาคลายล็อกต่างๆนะครับ เงินพันแปดเงินพันแปดถือว่าติดเที่ยวนะพันแปดเนี่ยวิ่งรถสามร้อยกิโลที่จริงเนี่ยสามร้อยกิโล สามร้อยกิโลก็จะ เอ่อได้ประมาณพันห้าร้อยบาทอันนี้พันแปดพันแปดนี่รวมทุกอย่างนะท่านยังไม่ ยังไม่ได้หักค่ากับข้าวนะท่านนะค่ากับข้าวก็ ตีไปสักสองร้อยนะครับค่าแก๊สก็ตีไปสักสัก สี่ร้อยนะครับ หักค่าเช่าค่าอะไรผมก็จะเหลืออยู่หรอก คงไม่เหลือหรอกท่านลืมไป วันนี้น่าจะอยู่ตัวนะครับเพราะว่า ผมได้ไปเปลี่ยนโชคเมื่อกี้นี่แปดร้อยบาทลืมไปลืมไปวันนี้วิ่งรถฟรีแล้วกันนะครับวันนี้ เหนื่อยฟรีนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราเหนื่อย สิ่งที่เราเปลี่ยนไปมันก็เห็นนะครับเนี่ยแปดร้อยบาทเนี่ยเราเปลี่ยนโชคเราก็เห็นเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ถ้าแต่ถ้าแปดร้อยบาทเนี่ย ไปจับสี่ห้าหกเข้ามาอย่างเงี้ยโอ้โหท่านเอ้ยใบละร้อยสองใบก็พัน <laughs> ไม่อยากจะคิดนะครับสมัยก่อนนะครับเอาเรื่องไฮโลมาอีกแล้วนะครับ <laughs> จับสี่ห้าหกเข้ามา <laughs> สองใบใบละร้อยก็พันสองอะท่านอันนี้เปลี่ยนโชค สบายแปดร้อยนะรับประกันสามเดือนนะท่าน ก็ตรงที่บอกกันแหละเนี่ยแถวนี้เป็นท่าน้ำนนท์นะท่านนะ ผมผมพูดนี่ไม่ได้ใส่แมสเสื้อม่วงๆนี่ยืนมอง ลืมไปนะครับเขาเห็นเราไม่ใส่แมสนี่เขาจะไม่อยากขึ้นรถเราใส่แมสก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เสื้อขาวๆนี่มองหน้าผมอ้าวเสื้อดำหลัดอ่าตัดหน้าก่อนนะครับอ่าเสื้อดำมาเอาเอาเสื้อดำก่อนเสื้อขาวเดินมาเมื่อกี้จะขึ้นรถผม
ไปตลาดเสนาค่ะ
ครับครับ ตลาดเสนาวังหินเหรอครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เสนาวังหิน แคลายเลี้ยวขวา ถูกเนาะ
ใช่
โอเคครับ